เอื้อเอื้อไม่อยากตายแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มาเติมเหรียญแมวเสริมความแกร่งกันดีกว่า เติมกับเจน้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ ใช้เพียง ยู ไอ ดี เติมง่ายไม่ต้องรอนานแพ็คเข้าทันที และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม ragnarok Origin นะครับ อ่ะโอเคก็วันนี้นะครับวันที่หนึ่งนะครับมีกิจกรรมมาใหม่ ประมาณ สองสาม อย่างนะก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับอย่างแรกเลยที่ roo Shop นะครับ มันก็จะมี Spring Trend Login Pack นะครับ ก็อันนี้เนี่ยคล้ายๆกับของเดิมเนาะที่เป็นกิจกรรมจำกัดเวลานะครับซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ได้เจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ มี plan ที่จะอัปเดตตัวละครนะครับเก็บมงเก็บแมวมาเนี่ยถึงเวลาที่จะเอามาใช้แล้วนะครับเพราะว่าคุ้มทุกอย่างหลายอย่างนะครับก็ใครที่อั้นแมวไว้เหมือนผมเนี่ยมาระเบิดแมวกันเติบโตกันไปนะครับผมอ่ะโอเคอย่างแรกก็คืออันนี้หนึ่ง Eden Coin นะครับเนี่ยก็จะได้ พวกอมยิ้มลูกอมนะครับ ตั๋วแดงนะครับแล้วก็เป็นนี่เลยนะครับ Spring Snack นะครับก็จะเป็นของที่เอาไปสุ่มกาชานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวอันนี้ได้ Eden Coin ด้วย ห้าแสน นะครับ Eden Coin เนี่ยคือ โอ้โหตอนนี้เรียกว่า หายากมากนะครับอ่ะคุณจะได้ตัว เอ่อเขาเรียกว่าเป็นผมขอเรียกเป็นอมยิ้มแล้วกันนะครับคุณจะได้อมยิ้มมานะครับหกอันเลยนะครับแค่หนึ่ง Eden Coin นะครับ ทีนี้ ไออมยิ้มสามอันนะครับก็เอามาสุ่มไข่ได้นะครับอันนี้ก็จะมีกาชานะครับคือตอนนี้ผมอยากบอกว่าผมอยากได้ Eden Chest L มากเลยนะครับเพราะว่าอันนึงเนี่ยได้ถึงสองล้านเลยนะครับเออตอนนี้ขาดแคลนมากๆนะครับ เอ่อแล้วก็จะมีแบบพวกของต่างๆเนาะทีนี้ ก็จะมีไฮไลท์ก็คืออันนี้นะครับมีโอกาสได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหลังนะครับ Summer Catermelon นะครับคุณสมบัติมันก็เอ่อถ้าเกิดว่าบวกสิบแปดได้เนี่ยก็ได้เลือดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแถมเวลาที่คุณโดนคี damage คุณจะได้ต้านคีนะครับทั้งต้าน damage คีด้วยนะครับ เอ่อ สิบวินะอันนี้ stack ไม่ได้นะครับแล้วก็ cooldown สิบห้าวินะครับ โอเคอันนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับแต่ว่าก็ ไม่น่าจะมีใครใส่นะคิดว่านะครับเพราะว่ามันมันมีหลังที่มันมันดีกว่านี้อะไรอย่างนี้นะฮะโอเคอันนี้ก็จะเอาฝากตู้เสื้อผ้าได้นะครับเพิ่มเลเวล fashion ได้นั่นเองนะครับสำหรับ เซตนี้นะครับโอเคทีนี้อย่างอื่นก็จะมี Spring Trend นะครับอันนี้ใช้ เพชรฟ้าหนึ่งร้อยนะครับเนี่ยก็จะได้ไนติงเกลมาเนี่ยในตั๋วกาชานะครับตั๋วสุ่มการ์ดแล้วก็อมยิ้ม สามอัน Eden Coin อีก สองแสน อันนี้เนี่ยซื้อได้อันเดียวนะครับซื้อเลยแล้วกันนะครับโชะนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Spring Trend Blessing Pack อันนี้ใช้ หนึ่งพันสองร้อย เพชรแต่ว่าได้ขนนกนะครับ แล้วก็ได้เป็นอมยิ้มห้าอันเลยนะครับอันนี้จะซื้อได้สามอันนะครับ แต่หลักๆคือผมอยากได้ Eden Coin นี่แหละนะครับขาดแคลนนะครับจะไปอัพพวกสกง skill อะไรต่างๆนะครับใช้เยอะมากนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาเป็น L นะครับคือคล้ายๆของเดิมแต่ว่าเป็น L อันนี้จะเป็นรูปปั้นข้างในนะครับมีซิลคอนรูปปั้น F นะครับแล้วก็มีอมยิ้มให้สิบอันอันนี้ซื้อได้สามอันนะครับ แล้วก็ได้นี่ Chase L นะครับ Chase L ก็อันละ สองล้านใช่ไหม สองล้านสองอันก็สี่ล้านนะครับ สี่คูณสามสิบสอง สิบสองล้านเลยโอ้อันนี้ ดีมากๆนะครับผม นี่แหละที่อยากได้โชเป็นไงโอ้โหสิบเก้าล้านแล้ว <laughs> ขาดแคลนจัดๆนะครับอ่ะทีนี้มาดูพวกเอ่อที่ใช้เหรียญแมวซื้อกันบ้างนะครับผมแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูสักนิดนึงว่ามันจะได้ ประมาณ สุ่มกาชาได้สิบแปดครั้งนะครับเพราะว่าคุณจะได้อมยิ้มห้าสิบสี่อันเนาะอันนี้คือสำหรับสายฟรีนะครับที่มีเพชรเหลือนะครับก็จัดไปโอ้โห จัดไปเอ้ยเงียบกริบนะครับผม อ่ะโอเคเฮ้ยแต่ได้ คุ้มแล้วได้อีเดนคอยมานะครับ เอาละ ทีนี้ต่อมาที่ใช้เหรียญแมวนี่อันนี้นะครับ ก็อย่างแรกคืออันนี้นะ อันนี้เนี่ยจะได้ การ์ดม่วงนะครับแล้วก็เป็นตัว Illusion Card Fragment ที่ สามารถที่จะเอาไป Awake การ์ดบอสปลอมได้นะครับผมแล้วก็จะมี ตัวสุ่มการ์ดนะถึงสิบใบเลยนะครับตัวสุ่มการ์ดเนี่ย มันก็จะมีการันตีให้ด้วยเนาะถึงจุดหนึ่งเราก็จะได้การ์ดม่วงมาย่อยแล้วก็ไปอัพพวก การ์ดบอสปลอมหรือการ์ดบอสอะไรต่างๆนะครับก็ใช้ได้แล้วก็ได้อมยิ้มสิบอันเลยทีนี้ ไอตัว Puppet Card Optional Album นะครับเดี๋ยวให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี แองเดวิลลิงนะครับแมงทองกอบบินแล้วก็เอ็ดการ์นะครับก็ส่วนตัวผมคงจัดอันนี้แหละนะครับผมเพราะว่า ผมต้องการนะครับที่จะได้ในส่วนของ Deviling เนี่ย เพื่อที่จะทำสามดาวแล้วนะครับมันจะให้ค่า พี วี พี นะครับ โอเคอันนี้ผมจัดแน่นอนนะฮะ ซื้อเลยแล้วกันนะ ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับผม ชึบ เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมนะฮะ โชว์นะครับนี่ เอ่อแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยไปอัพทีหลังแล้วกันเนาะ โอเคต่อมานะครับก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็น มีสัตว์ สัตว์แดงพวกสัตว์แดงต่างๆเนี่ยมีตั้งแต่เฮติ นะครับมาไคลี่ไทบีหวนหวนเจเนซิสเนเมซิสแวมไพร์นะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นพวก แพ็กการ์ดม่วงนะครับบางคนก็สัตว์รู้สึกว่า โอเคแล้วนะครับก็เขาก็จะมาดันในส่วนของพวกการ์ดม่วงต่อนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับแต่ว่าบอกเลยว่า นะ ห้าพัน จุกๆอยู่แต่ว่าอันนี้ก็ เติบโตชัดเจนแล้วไม่ต้องลุ้นเยอะนะครับผม โอเคต่อมาอันนี้จะเป็นแบบสำหรับคนที่เปลี่ยนอาชีพนะครับก็จะมีแบบเนี่ย เลือกอาวุธจาก ที โอ ซี ได้นะครับเป็นอาวุธแดงเลยนะครับแล้วก็จะเป็นแบบพวก ของไปรีเน็กซัสอะไรต่างๆนะครับของย้ายย้ายสายนะครับ แล้วก็อมยิ้มได้อีกสิบนะครับ อันนี้ก็ข้ามไปนะเราอันนี้ก็จะเป็นแบบเฟืองนะครับแล้วก็อันนี้ไปสุ่ม skill talent นะแล้วก็ได้เพชรด้วยนะครับผม อันนี้ น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็คือจะได้ตัว ประดับแดงมาเลยนะครับ เนี่ยเป็นประดับแดงของ ดันแมวนะครับซีไซส์ ซีซั่นสองนะครับแต่ว่าหลายคนบ่นเหมือนกันเพราะว่ามันสุ่มไอ้สุ่มออฟแถว แถวห้า พี วี พี ออกยากมากผมเองก็ยังไม่ได้เลยนะครับเอออันนี้ก็คือต่อให้ได้ประดับมาแต่ว่า ประเด็นน่ะมันคือต้องมานั่งสุ่มหาออฟ ซึ่งตอนนี้ ได้มาก็คือยังผมทำไปข้างหนึ่งก่อนเนาะยังไม่ได้ออฟ พี วี พี เลยนะครับ อนาถมากออกยากมากจริงๆนะอันนี้แบบแอบพอเหมือนกันอยากให้ จี เอ็ม ปรับ rate หน่อยนะมัน ยากเกินไป พี วี พี มันแบบ ไม่ออกเลยนะครับส่วนนี้ก็คืออย่างที่บ่นไปก็คืออันนี้เนี่ยได้อันนี้มาสี่ร้อยใช่ไหม แล้วก็เอาไปสุ่มหา ในส่วนของ ออฟ พี วี พี เอาเลยแล้วกันอันนี้ผมคันมือว่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับว่า มันออกยากจริงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมผมทำประดับจริงๆผมมีประดับแดงมาแล้วนะแต่ว่า คืออันนี้มันยังหาออฟไม่ได้เลยเว้ยก็เลยคิดว่า เนี่ยแล้วแบบ ต่อให้เอาอีกอันนึงมาใช้อ่ะ มันก็หาออฟยากอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแนะนำเลยใครที่ ต้องการนะครับที่จะ ทำประดับซีซั่นเนาะ ผมแนะนำให้คุณหาแถวห้าก่อนนะครับ หาแถวห้าที่มันเป็น พี วี พี นะครับ มันจะออกยากนะเนี่ยพวก พี วี พี พวกเนี้ย มันออกยากมากนะครับคือถ้าคุณได้ เอาไว้ก่อนเนาะไอ้ข้างบนน่ะ ออฟแถวหนึ่งแถวสองแถวสามอันเนี้ย ยังง่ายกว่าอีกยังง่ายกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้น แนะนำใครที่ยังไม่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มาหาแถวห้าก่อนดีกว่านะแล้วค่อยล็อก ล็อกแถวห้าเสร็จค่อยไปค่อยๆค่อยไล่ขึ้นไปนะครับเออแถวสี่แถวอะไรเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่ว่า ใครจะเน้นไปทางไหนนะครับแต่ว่าเห็นเหมือนเขาเชียร์เป็นพวก reduction นะครับเพราะว่าอันนี้มันจะไปหากับค่า P damage ฝั่งตรงข้ามนะครับ เจาะเนี่ยมันไปหาจาก ไอ้พวกเกราะพวกเกราะ M def P def เนี่ยไปหาจากที่อื่นได้นะแต่ค่าสองอันนี้แหละที่มัน ค่อนข้างจะเห็นผลมากกว่านะครับเวลาที่สู้กับ คนเลเวลเดียวกันเนาะอันนี้ผมเห็นเขา คุยกันนะครับก็มาแชร์ให้ฟังส่วนที่เหลือเนี่ยง่ายละนะครับไม่ไม่ยากนะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าเนี่ย ไม่ออกเลยนะเว้ย ยากมากนะครับ อ่ะอันนี้ออกมาก็เนี่ยคือสี่สิบแปดแม่งกากมากนะครับ ส่วนอันนี้ผมลองใช้แล้วก็ไม่ ไม่รู้ไม่ไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับไม่เอาดีกว่านะ เอ่ออ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อู้อันนี้ reduction แต่อันนี้ก็ยังน้อยกว่าอันนี้นะ ผมทำทีละอันแล้วกันนะครับ ยากมากจริงเนี่ย เห็นปะ พี พี ออกมาก็โอ้โห เป็นเขียว ไม่ออกนะครับ ยากมาก เนี่ยเห็นป่ะโอ้อู้อู้อันนี้ดี อันนี้ดี โอ้ อันนี้ต้อง อันนี้ต้อง เสียดายไม่ได้ล็อกอันนี้ พี ดี เอฟ แต่เอามาก่อน อ่ะ ถือว่าเฮ้ย คลิปนี้โอเคไล่ดีนักอันนี้ผมผมพอใจแล้วนะฮะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อ่า โอเค ถือว่าใช้ได้แล้ว ผม การจะไปหาแดงแม่งแม่งยากแล้วนะครับ โอเค ก็ถือว่าเสร็จไปข้างหนึ่งส่วนอันนี้ ผมว่ามันมันจะเปลืองอะสิ ถ้าเกิดว่าล็อกอันนี้ ใช่ไหมแถวสี่เดี๋ยวค่อยมาหาทีหลัง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ มันก็จะมีพวกเอ่อมีมีอีก มีอีกยังไม่หมดนะครับอ่าไนติงเกลนะครับผมโอ้เสียดายไอตัวนี้มันวิกแลนด์มันมีแค่ให้ซื้อได้แพ็คเดียวเองนะโอ้จริงๆใช้เยอะนะ มันควรจะ limit เยอะๆหน่อย แล้วก็พวกไนติงเกลนะครับ ใครที่จะดันไนติงเกลเนี่ย อันนี้ก็ผมว่าคุ้มเลยอะแค่เนี่ยเก้าร้อยแปดสิบแมวนะ แต่ได้ทั้งสามแพ็คใช่ป่ะพันสองแล้วก็ไปอัพไนติงเกลได้นะครับผม อันนี้ดีดีมากนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็คือไปอัพพวกเอ่อในส่วนของ ก็ยังเป็นคนไนติงเกลอยู่เนาะ แต่ว่าอัพในส่วนของเขาเรียกว่าไอตัวที่มันเป็นเอ่อเอ็กโคตรงกลางนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นรูปปั้นนะครับ ดันรูปปั้นต่อได้นะครับซิลคอนหลังๆใช้เยอะ เยอะมากนะครับผม อันนี้ก็ยังเป็นเกี่ยวกับอัพพวกเอ่อ function pack ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขนนกเนาะ ขนนกที่เป็นขั้นขั้นดาวแล้วอะนะพออัพขึ้นดาวแล้วก็จะใช้พวกนี้เยอะนะครับ อันนี้ก็มาลุยกันได้ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของขนนก ขนขาวผมตอนนี้ตันแล้วนะครับ พอเหลือก็ไปอัพรีไฟใช่ปะตาช่างอ่ะก็ตันแล้วนะเออตอนนี้ก็เลยแบบ ถ้าเกิดเอาอันนี้มาก็คือไปหาไปรีรีหาพวกเอ่อ status ที่มันเป็นสีแดงอะไรแบบเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดให้แนะนำก็หาพวก พี เดฟ เอ็ม เดฟ อะไรพวกนี้นะครับ หาให้ได้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ตัวเราถึกมากๆนะครับ ไม่ว่าจะ พี วี อี หรือว่า พี วี พี นะครับ เพราะว่าพวกค่าเจาะเกราะของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมันจะค่อนข้างหายากกว่านะก็พวกตาช่างอะไรพวกเนี้ยหาเป็น พี เดฟ อะไรนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าตันแล้วนะไปรีหาพวก พี เดฟ นะครับ คือถ้าได้แบบสีส้มสีแดงนี่คือว้าวซ่าเลยนะครับ โอเค ก็จบไปสำหรับตัวอมยิ้มนะครับ Spring สิบ นะ แต่ผมเหลือใช่ไหม ได้อีกสิบอันไหนลองดูซิมาเปล่า ไม่มาว่ะแฟร์ไหม ได้ยากมากเลย โอเคต่อมานะครับก็จะพูดถึงตัว Wishing นะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับก็จะเป็น floral art นะครับซึ่งหลังจากที่ดูแล้วก็รู้สึกว่า ตันนะตันแบบตันจริงเลยดู status มันนะ หมวกก็คือว่าเน้น formless นะครับ สิบสองก็คือคุณจะได้โจมตี formless แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับป้องกัน formless ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้ก็คงไม่มีใครใช้นะครับ มันเฉพาะทางเกินไป แล้วก็อันนี้จะได้โจมตีไกล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างอื่นก็เพิ่มเลือดนิดหน่อยนะไม่มีอะไร นะไม่มีอะไรเลยนะครับใส่ในส่วนปาก แล้วก็อันนี้ส่วนหน้านะครับผมก็มีการ curse สิบห้าการ shadow การ shadow ห้าไร้ธาตุ แปดเปอร์เซ็นต์ นะดู ง่อยๆอย่างไรไม่รู้นะ แล้วก็ชุดก็คือแบบ ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้คือ พี เอ ดี เค เอ็ม ดี เค มันมาเป็น หกจุดห้า แล้วนะครับแล้วก็มีเจาะเกาะให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Strength Dex Int อย่างละหก All Stat ห้านะครับ แล้วก็ ป้องกันขนาดใหญ่ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่บวกสิบ บวกสิบสอง ได้ตีขนาดใหญ่แรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ สายแฟร์ก็อาจจะสุ่มก็ได้นะครับแต่ก็ ถ้าผู้เล่นทั่วไปผมว่าไม่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายก็คือเอ่อเหรียญเบอร์รี่ Harvest นะครับก็คือ ลดราคาเหรียญแมวครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ จำกัด เวลานั่นเองนะครับ ใครที่แมวไม่พอนะครับจะเติมแมวผมว่าตรงนี้ก็คุ้มนะครับเติมกับเจน้ำยิ่งคุ้มเลยนะครับ ก็ ไปจัดกันได้เติบโตนะครับผมว่าคุ้มนะครับคือถ้าใครแบบว่าตั้งใจที่จะ เติบโตตัวละครเนี่ยเติมแมวอันนี้ใช่ไหมลดราคานะครับแล้วก็จะมา combo กับตัว Limited Time หลายๆอย่างนะครับ โอเคก็ สำหรับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมนะครับพวกอ่ะ Polling Deck เนี่ยคุณก็ไปลุ้นกันได้นะครับเออโชคดีเนี่ยอาจจะแตกก็ได้เนี่ย อาจจะแตกโซฮีก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้นะฮะเนี่ยสองหมื่นแมวจุกๆเลยนะฮะ อืมโอเคแต่ข้างล่างก็นะอันนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็อ่าจะเป็นพวก Anniversary นะครับ อันนี้ก็รีวิวไปแล้วเนาะก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ Anniversary Surprise Box นะครับอันนี้ก็แค่ ไปรับกล่องใช่ไหมช่วงสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ อันนี้ก็ ของดีอยู่นะครับไปจัดกันได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็พวกสิบห้าวัน sign in อะไรพวกนี้ก็ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะกดรับกันอยู่แล้วนะครับ โอเคก็รีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มากดรับอันนี้ฟรีกันด้วยนะครับเอรับไม้ฟรีรับไม้ฟรีนะครับ ไม้ฟรีลูกอมฟรีนะครับ จัดไปนะครับ ส่วนแพ็คอันนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะมันก็เดิมๆนะใช้คำว่าเดิมๆนะครับผม โอเคลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ